เรียกว่าเป็นอีกปีที่ประทับใจสุดๆเลยค่ะสำหรับแหวนแหวน ปวริศา เพ็ญชาตินะคะกับการจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ 39 ปีแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะเหมือนทุกปีเลยนะคะแต่ปีนี้ค่ะพิเศษสุดๆก็คือการบินลัดฟ้าไปฉลองไกลถึงเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งล่าสุดค่ะคุณแหวนแหวนก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศมาฝากให้แฟนๆได้ชมกันนะคะทั้งนี้เจ้าตัวยังได้แท็กตรงไปถึงซุปตาสาวคุณอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อรุ่นพี่คนสนิทค่ะเพื่อเป็นการขอบคุณที่สานฝันของเธอให้สำเร็จเป็นตัวแม่ที่แบบคอยจัดการให้หลายๆเรื่องเลยนะคะโดยแหวนแหวนค่ะได้เขียนแคปชั่นนะคะสุดตื้นตันไว้ว่า ขอบพระคุณพี่อั้มมากๆมากๆมากๆนะคะที่ทำให้ฝันของน้องเป็นจริงเคยบอกพี่อั้มว่าฝันอยากฉลองวันเกิดที่ปารีสค่ะได้เป่าเค้กวันเกิดหน้าหอไอเฟลพี่อั้มก็จัดให้บินมาเพื่อน้องเลยแถมเป็นตัวตั้งตัวตีรวบรวมชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมงานให้อีกเป็นพี่สาวที่น่ารักแสนใจดีขนาดนี้โคตรรักที่สุดในจักรวาลเย้ย
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ